มีสีแบบฉูดฉาดมาให้ด้วยนะคะเพื่อนๆ นี่แบบ เก๋อะต้องการความโดดเด่น กระเป๋าเจาะแบบนี้สวยสวยอะ แล้วงานดีมาก ใส่ดีมาก สีที่เห็นฉูดฉาดนี่ก็ไม่ใช่สีเคมีนะคะเพื่อนๆเป็นสีย้อมธรรมชาตินะคะ ที่เป็นการย้อมเปลือกสตรีหรือเปล่าเนี่ยค่ะ สวยผ้าทอมือ ทรงยูกะตะ ยาว 25 นิ้วนะคะ โอเคค่ะ โอเคค่ะ ทีนี้ เรามา เสื้อคลุม เสื้อคลุมเลยเพื่อนๆ ทรงใหญ่มากเลย ตัวใหญ่มาก แล้วเป็นผ้าฝ้ายเข็นมือนะเพื่อนๆ ผ้าฝ้ายเข็นมือนะคะ ทั้งสองทางเลย เส้นใหญ่มาก นุ่มมากนะคะ นี่ เหมาะสำหรับเพื่อนๆที่ไซส์อกถึง 50 ขึ้นไปเลย ขออก 50 ขึ้นไปเลยนะคะเพื่อนๆค่ะ ถึง 54 เลยอก ยาว เสื้อตัวใหญ่แล้วก็ยาวมาก ยาว 32 นิ้ว ยาว 32 นิ้วค่ะเพื่อนๆค่ะ ทรงยูกะตะใหญ่ นี่เป็นแขนยาว ใหญ่แบบนี้เลย มีกระดุมตรงนี้ มีกระเป๋า ฝ้ายเข็นมือนะคะเพื่อนๆ เข็นมือสองทาง ย้อมธรรมชาตินะคะ ย้อมคราม แล้วก็ทอกับฝ้ายขาวงาช้างนะคะ นี่นะคะเพื่อนๆ แขนยาวมาก เพราะว่า เป็นไซส์ใหญ่อะค่ะเพื่อนๆค่ะ เป็นไซส์ใหญ่เมยใส่ก็เลยดูแบบ แขนเลยยาวแบบนี้นะคะ เมยอก 36 นะคะ เพื่อนๆค่ะ 35 36 นะคะ นี่นะคะเพื่อนๆ ตัวนี้นะคะราคาอยู่ที่ 4,500 บาทนะคะ เฉพาะผ้าเลยนะเนี่ย เฉพาะผ้าเลย คือเมตรละ 800 อ่ะ รุ่นนี้อ่ะ เมตรละ 800 แล้วใช้ผ้าเยอะมาก นะคะ 4,500 รุ่นนี้ 4,500 บาท อันนี้เป็นสินค้าฝากขายนะคะ สินค้าฝากขาย แต่สวยแต่เป็นงานหายาก งานเก่าเก็บกรุบกรุบ เดี๋ยวให้ไซส์ใหญ่กัน เป็นกางเกงขาก๊วยนะคะ เพื่อนๆค่ะ กางเกงขาก๊วยนี่ดูงานผ้าก่อน งานผ้าคืองามมาก งานผ้าคือทอ เข็นมือสองทางเส้นเล็ก คืองานใส่นะสบายมาก แล้วผ้านี้เป็นผ้าที่แพงมาก การ จองทอจองตอนจองทอในกี่อ่ะเพื่อนๆค่ะใช้เวลาการทอถึง5 เดือนเลยเผื่อจะได้ ผ้าตัวนี้แล้วมาตัด นี่ เป็นกางเกงขาก๊วย ขาประมาณ5ส่วนนะคะเพื่อนๆขาประมาณ5ส่วน มีเอวผูก คือเอวนะ ตั้งแต่เอว30อะค่ะเอว30ถึง50เลยใส่ได้ ถ้าเพื่อนๆที่ใส่ชอบใส่อะจะรู้ ตอนนี้ราคา 3,000 บาทนะคะเพื่อนๆค่ะ 3,000 บาท แพงเพราะอะไรแพงเพราะงานผ้าค่ะเพื่อนๆงานผ้าเนี่ยแบบ ไปหาที่ไหน หาที่ไหน 3,000 บาท นะคะ งานนี้ สวยมาก มี2ตัวนะคะ มี2ตัวกางเกงขาก๊วยมี2ตัว เหมือนกันเลยผ้าเดียวกันเลย นะคะ ขา5ส่วนนะคะเพื่อนๆค่ะ ขา5ส่วน คือไม่ยาวขาไม่ยาวคือใส่กำลังแบบ พอดีสวยอ่ะเพื่อนๆค่ะใส่เก๋ๆเซอร์เซอร์พอดีกำลังสวยเลยทั้งผู้หญิงผู้ชายใส่ได้นะคะตัวนี้ 3,000 บาทนะคะ 3,000 บาทถ้วนส่งฟรีนะคะเพื่อนๆค่ะเป็นราคาฝากขายเลยนะคะราคาฝากขายเลย พี่เขา เก็บมาตั้งนานเขาตัดใจไม่ได้สักทีนะคะครั้งนี้ตัดใจได้แล้ว ขอฝากขายเลยนะคะ